สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำไก่ทอดน้ำปลากันนะนี่น้ำนี่หมักน้ำปลากับพริกไทยไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวไปทอดกันให้เด็กๆกินนะคะ
One zero. Two, one, go. Uh,
เด็กๆชอบกินไก่ทอดไก่ย่างกันนะคะ ก็เลยต้องทำปกติถ้าเราคนตัวคนเดียวนี่ก็จะไม่ทำ <laughs> ขี้เกียจมานั่งติดเตาขี้เกียจมานั่งล้างกระทะล้างหม้อนะ เพราะว่าน้ำมันมันก็ล้าง ยากเนาะมันเหนอะหนะเหนียวมืออะเนาะไม่ชอบเลย โอเคได้เวลาลงเอาไก่ลง ข้างในมันจะมีน้ำมาสิ น้ำหยดไม่เป็นไรนิดเดียว กรอบสนั่นแน่เลยเห็นไหม เสียงโอ้โห เสียงสุดยอด <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูสักประมาณสิบนาที
Yeah. Just like Hello, Mom.
เนี่ย เดี๋ยวนะร้อนนะลูก ฮอตฮอตฮอต
I want, I want.
Can you do สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
One more time สวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวยเลยเอาใหม่ one more time สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good girl.
สวัสดี And now, butter knife.
โอเคโอเค
And
yeah.
but butter knife.
อร่อยมากนะ วันนี้กินใหญ่เลย ชอบ ทอดใหม่ๆยิ่งอร่อย อร่อย ปอนคนนี้เลยคนนี้ห่วงเล่น ห่วงทิ่มตา เอ๊ะ ผมทิ่มตาแล้ว
Mommy, is it baby Thaila?
แหม อ้ำลูกอ้ำ
Mm-hmm. Mm. Gaga.
เห็นเปล่าใครจะกินมั่ง กำลังดีเลย อร่อยมากเลย เอาอยู่ป้อนมัม <laughs> โอเค โอเค อืม thank you.
Dear Thaila, dear baby Thaila, you are the baby Thaila you're feeding.
อืม
But
ร้อน
he, you can feeding, feeding with Thaila.